เห็นมีพญานาคองค์ใหญ่
มีเศียรปู่ศรีสุทโธที่อยู่ที่นี่ที่เศียรอยู่ที่นี่
ๆ
หางกับตัวอยู่คำชะโนดค่ะ
ที่เขาบอกว่าเศียรอยู่ที่นี่
ใช่
สร้างไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ เศียรปู่ศรีสุทโธค่ะ
นี่คือเศียรพญานาค โหคือสร้าง สร้างเหมือนกับขนาดหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใหญ่แบบนี้เลย
อันนี้คือนิมิตจริงๆเลยกลางคืนว่าเห็นเศียรปู่ศรีสุทโธมาอยู่ในบ่อตรงนี้ก็เลยทำให้ปู่แล้วก็นี่แหละค่ะที่มีอาจารย์มาสื่อให้ว่าเศียรอยู่ที่นี่ หางกับตัวอยู่ที่คำชะโนด
ยาวมากกี่กิโลไม่รู้นะ
ยาวมากๆค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่ระยะทางมันเป็นเรื่องของของยาน
ใช่ค่ะแล้วหนูก็จะเป็นคนบ้าที่เดินขอตะโกนทั่วๆ แล้วก็จะโกนว่าปู่
นี่
อยู่ไหมเนี่ย
ปู่ตอบว่า
อยู่ แล้วบางวันหนูจะเป็นคนถวายของให้ปู่ทุกวันกล้วยทอดขนมนู่นนี่
ครับ
ก่อนจะไปซื้อจะถามว่าปู่
อืม
วันนี้จะกินอะไร
ท่านเคยอยากจะโปรดอะไรแปลกๆไหมให้เราถวาย
เคยค่ะเคยปู่หนูชอบกินพิซซ่า จริง พิซซ่าไก่ เค เอฟ ซี